ทะเลสาบแปลกๆปรากฏขึ้นในอินเดียเมื่อ 52,000 ปีก่อน จู่ๆมันก็เกิดขึ้นมา ผมจำได้นะว่ามันเป็นวันพุธ อย่างไรก็ตาม เป็นเวลาหลายหมื่นปีที่ผู้คนได้นำเสนอเรื่องราวที่น่ากลัวต่างๆเกี่ยวกับทะเลสาบนี้ ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าสถานที่นี้ถูกสาป บางคนคิดว่าก้นทะเลสาบซ่อนประตูสู่ยมโลกเอาไว้ แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงตำนาน เหตุผลที่แท้จริงในการปรากฏตัวของทะเลสาบโลน่านี้น่าประหลาดใจยิ่งขึ้นไปอีก ในตอนแรกนักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่าทะเลสาบเป็นปล่องภูเขาไฟที่หายสาบสูญไปนานแล้ว มันอยู่ในทุ่งบอสซัมที่ทำจากหินภูเขาไฟอายุ 65 ล้านปี แต่แล้วนักธรณีวิทยาได้ทำการวิเคราะห์หินและน้ำอย่างละเอียด และพบว่าทะเลสาบโลน่ามีต้นกำเนิดจากอวกาศเลยล่ะ นักธรณีวิทยาพบแก้วที่มีลักษณะเฉพาะภายในทะเลสาบที่ก่อตัวขึ้นเมื่อมีการชนอย่างรุนแรง และปล่อยพลังงานออกมา เมื่อ 52,000 ปีก่อน อุกกาบาตขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนัก 2 ล้านตันตกลงมาที่แห่งนี้ ซึ่งหนักกว่าตึก Empire State เกือบ 6 เท่า การกระแทกนั้นแรงมากจนหินภูเขาไฟหลอมละลายกลายเป็นแก้ว บางทีด้านล่างของทะเลสาบนี้ยังคงมีอนุภาคของอุกกาบาตยักษ์ที่บินมาหาเราจากส่วนลึกของอวกาศที่ห่างไกล โอเค เรามีทะเลสาบที่สร้างขึ้นโดยวัตถุอวกาศเมื่อกว่า 50,000 ปีที่แล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในปี 2020 ชาวบ้านสังเกตเห็นว่าทะเลสาบโลน่ากลายเป็นสีชมพู ในเวลาเพียงไม่กี่วันน้ำเค็มได้เปลี่ยนสีไปอย่างลึกลับ นักชีววิทยาและนักธรณีวิทยาได้นำตัวอย่างน้ำไปที่ศูนย์วิจัยทางวิทยาศาสตร์ทันที การวิเคราะห์โดยละเอียดพบว่าน้ำมีจุลินทรีย์เฉพาะในระดับที่เพิ่มขึ้น พวกมันสะสมอยู่บนพื้นผิวและปล่อยเม็ดสีชมพูออกมา ไม่นานจุลินทรีย์เหล่านี้ก็ตกลงสู่ก้นทะเลสาบ ทะเลสาบก็ใสอีกครั้ง นอกจากนี้ฝนยังช่วยให้น้ำกลับสู่สภาพปกติ จุลินทรีย์เหล่านี้สร้างสีสันให้กับทะเลสาบและทำให้ขนนกสีชมพูของนกฟลามิงโกชัดขึ้น นกได้รับอาหารจากทะเลสาบโลนาและดูดซับแบคทีเรียสีชมพูเหล่านี้ ตอนนี้ทะเลสาบโลนาเป็นสถานที่ยอดเยี่ยมในหมู่นักท่องเที่ยว แต่นี่อาจไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้คุณเซอร์ไพรส์ในอินเดีย จุดหมายต่อไปของเราคือหมู่บ้านเล็กๆที่มีผู้คนประมาณ 2,600 คน ซึ่งตั้งอยู่ในป่าฝนเขตร้อน ชาวบ้านมีอัธยาศัยดีมาก พวกเขาไม่เพียงแต่ต้อนรับนักท่องเที่ยว แต่ยังต้อนรับหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษแรงที่สุดในโลกอีกด้วย มีงูจงอางเลื้อยอยู่เกือบทุกบ้านในหมู่บ้านนี้ ชาวบ้านมีความสุขที่ได้เห็นพวกมัน ราวกับว่าพวกมันเป็นสัตว์เลี้ยง ผู้คนแบ่งปันน้ำและอาหารกับสัตว์เหล่านี้ พวกเขายังให้พื้นที่พิเศษกับสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ได้ผ่อนคลายจากแสงแดดที่ร้อนแผดเผาด้วยหืยงูจงอางเลื้อยเข้ามาในบ้าน โรงเรียนและตามท้องถนน มนุษย์และสัตว์เลื้อยคลานคุ้นเคยกันดี แล้วรู้สึกปลอดภัย ไม่เคยมีกรณีงูจงอางโจมตีคนในหมู่บ้านเลย ที่นี่เป็นสถานที่แห่งเดียวในโลกที่สัตว์เลื้อยคลานมีพิษเหล่านี้อาศัยอยู่อย่างสงบสุขกับผู้คน ลองนึกภาพเมืองที่ประกอบไปด้วยหมู่บ้านเล็กๆที่รวมกันเป็นหนึ่ง ชาวบ้านล้วนประกอบอาชีพเกษตรกรรม พวกเขารู้วิธีสกัดน้ำจากหินบดและทำบ่อน้ำ เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองมาหลายศตวรรษ และผู้คนอาศัยอยู่อย่างมีความสุข แต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ผู้อยู่อาศัยทั้งหมดรีบเก็บของและหนีออกจากบ้าน ชั่วข้ามคืน เมืองก็ถูกทิ้งร้าง นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในรัฐราชสถานในปี 1825 และยังไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดผู้คนจึงหายตัวไปจากที่นั่น คำกล่าวยอดนิยมบอกว่า ผู้ปกครองท้องถิ่นที่โหดร้ายเก็บภาษีจำนวนมากจากชาวบ้าน จากนั้นเขาก็ตกหลุมรักลูกสาวของหัวหน้าเมืองนี้ และขู่ว่าจะเก็บภาษีเพิ่ม หากผู้หญิงคนนั้นปฏิเสธที่จะเป็นภรรยาของเขา หลังจากนั้นพลเมืองตัดสินใจที่จะ support ผู้หญิงคนนี้และพ่อของเธอ และพร้อมใจกันออกจากเมืองภายใน1 วัน เมืองนี้ยังคงว่างเปล่า แต่ชาวบ้านจากเมืองที่ใกล้ที่สุดก็ไม่กล้าเข้าไป จุดหมายต่อไปของเราคือรัฐมหาราชกระ มีหมู่บ้านเล็กๆที่นั่น ซึ่งมีแต่คนคิดบวก พวกเขาไปที่ร้านค้า คาเฟ่ โรงเรียน และธนาคาร ทุกอย่างที่นี่ดูค่อนข้างธรรมดา และคุณคงไม่สังเกตเห็นความพิเศษของสถานที่แห่งนี้ แต่รอเวลากลางคืนมาถึงก่อนเถอะ ผู้คนเข้านอน และไม่มีใครล็อกบ้านของตัวเองเลย ไม่มีล็อกในหมู่บ้านนี้ ประตูของอาคารทุกหลังไม่ได้ล็อกเสมอ เจ้าของเปิดร้านค้า คาเฟ่ และห้องสมุดทิ้งไว้ เมื่อคนในท้องที่ไปทำงาน พวกเขาก็ไม่ได้ล็อกบ้านเช่นกัน พวกเขาไม่ได้ซ่อนเงินหรือเครื่องประดับเอาไว้ เหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะที่นี่ไม่มีการโจรกรรมเกิดขึ้นเลย ชาวบ้านมั่นใจว่าหากมีการขโมยจะประสบกับปัญหาร้ายแรงได้ ตามตำนานเมื่อประมาณ 300 ปีที่แล้ว หลังจากฝนตกและน้ำท่วมเป็นเวลานาน มีแผ่นหินสีดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่ใจกลางหมู่บ้าน แผ่นหินนี้เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตในตำนานของอินเดียที่คอยดูแลคนในท้องถิ่น เมื่อถึงจุดหนึ่ง ผู้คนหยุดล็อกบ้านเพราะพวกเขารู้ว่าไม่มีใครกล้าขโมยของต่อหน้าสิ่งมีชีวิตนั้น ในปี 2015 ได้มีการเปิดสถานีตำรวจที่นี่ แต่แทบไม่มีใครแจ้งตำรวจถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเลยตั้งแต่นั้นมา ในอาคารไม่มีแม้แต่ประตู เพราะตำรวจไม่ได้ขังใครไว้ที่นั่นเลย สถานที่มหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งในอินเดียคือหมู่บ้านในรัฐอัสสัม ชาวบ้านหลายร้อยคน เตรียมตัวที่นี่สำหรับการเฉลิมฉลองที่ไม่ธรรมดาเป็นครั้งคราว พวกเขาจัดพิธีแต่งงานที่สวยงาม ทั้งจัดโต๊ะ แต่งกายด้วยชุดที่ดูดี และนำของขวัญมาที่งาน และทั้งหมดนี้ก็เพื่อคู่บ่าวสาว แต่แทนที่คู่บ่าวสาวจะเป็นคน พวกเขากลับกลายเป็นกบแทน ชาวบ้านจัดงานแต่งงานให้กับกบป่าเพื่อเรียกฝน ที่น่าเหลือเชื่อคือ พิธีนี้ดูเหมือนงานแต่งงานจริงๆ โดยความสนุกนั้นมีทั้งวันจนถึงตอนดึก มีเกาะแห่งหนึ่งที่อันตรายและไม่สามารถเข้าถึงได้ในอินเดีย คุณสามารถหามันได้ในอ่าวเบงกอล มันถูกเรียกว่า North Sentinel มันเป็นดินผืนเล็กๆที่ดูเหมือนสวรรค์เขตร้อน แต่คุณจะไม่สามารถมาที่นี่ได้ ตั้งแต่ปี 1956 ไม่มีใครสามารถเดินทางมาที่นี่ได้ หน่วยยามฝั่งมักจะแล่นเรือไปรอบๆและลาดตระเวนพื้นที่นี้ เหตุผลก็คือมีชนเผ่าเซนติเนลอยู่ ชนเผ่านี้อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวแยกห่างจากคนอื่น พวกเขาไม่รู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ อินเทอร์เน็ต หรือโทรทัศน์ เป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วที่ชาวเซนติเนลอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวและห่างจากอารยธรรม และผู้คนจากอินเดียก็ต้องการให้เป็นเช่นนั้น ใครก็ตามที่เข้าใกล้เกาะของพวกเขา จะได้รับการต้อนรับด้วยหอกและลูกธนู โดยไม่สนว่าคุณจะเดินทางมาโดยเรือหรือเฮลิคอปเตอร์ อีกเหตุผลหนึ่งที่คุณไม่สามารถขึ้นเกาะได้นั้นเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของชาวเซนติเนล หน่วยยามฝั่งพยายามปกป้องชนเผ่าในพื้นที่นี้จากโรคและการติดเชื้อที่บุคคลภายนอกสามารถนำไปติดพวกเขาได้ ชาวบ้านไม่มีภูมิคุ้มกันจากไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดธรรมดา พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร นอกจากนี้ยังมีแนวปะการังและหินปูนอยู่รอบๆเกาะ ซึ่งทำให้การเรือขนาดใหญ่ผ่านตรงนั้นได้ยาก แต่ถึงแม้จะมีข้อห้ามเหล่านี้ แต่ก็มีหลายคนพยายามไปที่เกาะ ในปี 1880 เจ้าหน้าที่คนหนึ่งค้นพบเกาะแห่งนี้โดยบังเอิญ เขาขึ้นฝั่งแล้วพบดินที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเหมาะสำหรับการปลูกต้นมะพร้าว เจ้าหน้าที่ยังสังเกตเห็นกระท่อมหลายหลังบนเกาะ แต่เขาไม่กล้าไปพบกับชาวบ้าน นักสำรวจและนักเดินทางมอบปลาเป็นของขวัญให้ชาวเกาะเหล่านี้หลายครั้ง พวกเขายอมรับ ขอเพิ่ม แต่ก็ยังไม่ให้เข้ามายังเกาะอยู่ดี อีกทั้งการผูกมิตรกับชนเผ่าเหล่านี้เป็นเรื่องที่ท้าทายเช่นกัน นั่นก็เพราะว่าพวกเขาสื่อสารด้วยภาษาที่เรียนยากที่สุดในโลก นักวิทยาศาสตร์และนักภาษาศาสตร์ศึกษาภาษาเหล่านี้มานานหลายทศวรรษ ในตอนหลังของศตวรรษที่ 20 บุคคลภายนอกมีความคืบหน้าในการสร้างความสัมพันธ์กับชนเผ่า ในปี 1991 ทีมนักมนุษยวิทยาได้เชิญชาวเกาะขึ้นเรือลำใหญ่ พวกเขามอบกระเป๋าที่เต็มไปด้วยมะพร้าวให้กับชนเผ่า แต่การผูกมิตรก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ดี แต่เอาจริงๆนะ ผมว่าปล่อยให้พวกเขาอยู่กันอย่างสันโดษจะดีกว่าไหม แล้วคุณล่ะ คิดว่ายังไง?